สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้นะคะ เราจะไปที่เมืองดัมบูล่ากันนะ วันนี้ฝนตกนะคะ เอ่อ เราเรียกรถจากแอปพลิเคชัน Pick Me นะ ไปที่เมืองดัมบูล่านะคะ เราจะพักที่นั่นกันสองคืนนะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ตุกขึ้นไปที่ถ้ำDambullaนะคะท่ามกลางฝนตกแหละ แล้วทุกคนเราก็มาถึงถ้ำDambullaนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่แบบฝนตกทั้งวัน เราไม่มีตัวเลือกนะ เพราะว่าเรามีเวลาน้อย เราจำเป็นต้องตากฝนมาเที่ยว
Dambulla cave temple หรือวัดถ้ำดัมบูล่า ชื่อเต็มๆว่า Golden Temple of Dambulla ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะอยู่ทางตอนกลางของประเทศศรีลังกาค่ะ ซึ่งข้างในนะคะก็จะมีถ้ำอยู่ทั้งหมด ห้า ถ้ำหลักๆนะคะ มีพระพุทธรูปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังพุทธศิลป์ที่งดงามมากๆค่ะ ที่นี่นะคะจึงเป็นที่แสวงบุญที่สำคัญแห่งหนึ่งของชาวศรีลังกาค่ะ
เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆนะ สวยงามมากทุกคน อันนี้คือถ้ำที่สามนะคะ พระนอน อ๋อถ้ำที่สี่นะคะ อันนี้คือถ้ำที่ห้านะคะ สวย โชคค่อนข้างไม่ดีเลย <laughs> ฝนตกนะคะ แต่ก็เข้าเยี่ยมชมข้างในแต่จะออกไปเนี่ยแหละนะเปียกฝนแน่นอน